สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MinORu นะครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับคอนเทนต์เดิมๆที่ออกมาอีกครั้งคนก็ยังอยากดูทั้งๆที่มันเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่รอบนี้จะไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันจะไม่เกลือนะครับผมไปแอบเปิดมาสองแพ็คแล้วนะครับก็คือไม่ได้แอบหรอกคนดูในช่องผมก็ดูอยู่นะครับก็ได้มาสองตัวขนาดฟองน้ำผมยังเป็นอย่างนี้เลยฮะคุณผู้ชมคือตอนนี้ตัวละครผมเต็มหมดแล้วนะครับอ่าเหลือพวกตัว epic บางตัวนะครับยังไม่เต็มนะครับก็ผมอยากรู้ว่า mileage เนี่ยถ้าเราเปิดสักแสนเพชรเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่กันแล้วก็เราจะนึกถึงทฤษฎีตอนต้นภาคจำได้ปะที่เขาเติมกันเป็นแบบสี่ห้าแสนสองสามแสนเอามาปั๊มกันอะตอนนั้นอะผมก็เติมเยอะนะครับผมไม่รู้มันทำได้แต่รู้ก็ไม่ทำหรอกไม่รู้มันมีแบบนี้จนเรื่องมันดังดังขึ้นผมก็เอ้ยเออแม่งทำได้จริงนี่หว่านะครับอยากรู้ว่า mileage จะได้เท่าไหร่นะเป้าหมายหลักของผมเลยคือการแลกเจ้าตั๋วสุ่มสมบัตินะครับเพื่อที่จะหาอัพคัมภีร์
ใช่ ตั้งใจขอให้ไปต่อก็ไป
นะครับ ตอนนี้คัมภีร์ผมก็เวลแปดนะครับกำลังจะเวลเก้าแล้วนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับร้านเติมเงินนะครับก็ร้าน ไอ แอม Shop นะครับร้านสปอนเซอร์ของผมนะครับก็เข้าไปทักแฟนเพจได้เลยนะครับก็ราคาตามนี้เลยนะครับที่เขียนอยู่นะครับราคาจะมีปรับเพิ่มลดได้นะครับแต่ผมการันตีว่าไม่แพงกว่าร้านอื่นแน่นอนนะครับโอเคตอนนี้ก็มันน่าจะมีหลาย อี พี นะคิดว่าน่าจะสาม เปิดไปแล้วสองครั้งนะครับผมตีไปว่าได้มา หนึ่งพันห้าร้อย ละจะเป็นการเปิดจากตู้นี้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับอย่างเดียวเท่านั้นถ้าพร้อมแล้ว
กลับบ้านเราไปก่อนนะ
let's go
ผมรักใครน้องพลอย
แม่มาถึงก็ไม่ค่อยได้ทรงดีเท่าไหร่ นะฮะมาถึงก็แห้งเลยจริงๆก็นับเรานับตั้งแต่สอง สองโลแรกเลยนะอันนี้คือโลที่สามนะครับที่ผมเปิดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเลทกลางคืนนี่ที่ผมเปิดตอนนี้คือตอนตีหนึ่งนะคุณผู้ชมคลิปนี้กว่าจะได้ออกก็น่าจะเป็น ประมาณวันที่ยี่สิบนะครับอาทิตย์หนึ่งพอดีเพราะว่าคลิปผมดองไว้เพียบเลย แล้วก็ไอคนที่บอกว่าต้องเติมหลักใกล้ๆล้านหนึ่งอะไรเงี้ยห้าหกแสนเจ็ดแสนล้านหนึ่งเงี้ยถึงจะแบบตันทุกตัวผมพูดเลยนะครับไม่จริงถึงแม้ว่าผมจะใกล้ก็เถอะแต่ไม่จริง <laughs> นะครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นมันก็ตันได้โลที่สี่ let's go โอ้โห
กุมภาพันธ์
แอบกระตุกนิดนึงนะคุณผู้ชม
แต่หมายความว่าเขาเห็นว่า
โอเคครับเราเปิดไป สี่ครั้งได้สองตัวนะคุณผู้ชม
ว่าเขาพยายามเอาชนะ
ก็ถือว่า
เขาเล่นต่าง
ทรงทรงยังโอเคนะยังไม่ถือกับว่าเฮ้ยเริ่มเกลือแล้วว่ะยังถือว่าทรงปกตินะครับโอ้แล้วก็ได้เศษเยอะมาก
จะไม่ใช้คำว่า เอ พี พี
นะครับ
มันเก่งกว่า
โอเคครับเราว่าจะเปิดสักสิบครั้งเนอะในแต่ละคลิปเอาสักสาม
ไม่ใช่เราสู้ไม่ได้
อี พี แล้วกัน อี พี สุดท้ายก็จะแบบ
เขาไม่ได้มาเอาชนะเราเขาเล่นตามเกมของเขาอะ
ไอ้นี่หน่อย มามาแล้วครับครั้งที่ห้า
ไม่เหมือนกันเลยอะ เสียเปรียบนะแต่ก็สนุก
ผมไม่ได้ลุ้นตัวอะไรนะตัวอะไรก็ได้ที่ผมอยากได้คือมีหมดแล้วห้าดาวหมดแล้วอ่ะมีเสือที่ยังไม่ห้าดาวเผื่อไว้ใช้ในอนาคตจริงๆตอนนี้ก็ใช้ได้ นะครับ อืม เปิดห้าได้สามนะครับ <coughs> มาเป็นเศษ มาเป็นเศษอยากได้เป็นตัวมากกว่าครับเป็นตัวมันได้เยอะดีนะครับ Dark Shock แล้วมาเป็นตัวครับร้อยยี่สิบ และ ผมว่าพอผมแวมไพร์ห้าดาวแล้วมันก็จะน่าออกบ่อยๆให้ผมเห็นแน่เลยวะ อ่าในที่สุดก็ Sparkling นะครับก็เต็มแล้วนะครับอีกหนึ่งตัวที่เต็มนะครับ Sparkling ไปกันต่อครับ โลที่หก โอ้โห นิ่งเลยว่ะคนดู และ เวลาพอเราแบบเปิดเยอะๆใช่ปะคือแม่งไม่ได้ลุ้นแหละแม่งไม่แม่งลุ้นอย่างเดียวคือขอให้ไม่ไม่ไม่มีเศษอะขอให้เศษน้อยที่สุดอะอยากได้แบบว่าถ้าเศษก็เป็นขอเป็นเศษอ่ะพวก epic อย่างเงี้ยถูกปะแต่ถ้าเป็นแบบไม่ใช่เศษก็ขอเป็นตัวมันได้ mileage เยอะมากเว้ยคุณดู
ผมยังไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูเลยไหม
นะครับ นี่เศษ
เฮ้ย พี่แจ็คเดี๋ยวมาแม่งโคตรเข้มแน่นอนนะนกกระโดดนกกระสา
รัวๆเลยครับ ได้มาแค่สองตัวเองนะครับรอบนี้ก็ถือว่าไม่คุ้มเท่าไหร่เพราะเปิดไปหกได้ไปสามนะ
ผมน่าออกไปนัดเขาเลยว่ะเขาไปอย่างเงี้ย
ไป
โอ้เซ็งว่ะ น่าออกไปงัดแม่งเลยออกไปยิงแม่งเลย
skip เลยแล้วกันฮะ อู้
กำแตกที่ อ๋อ
สามสี่ห้าหกเจ็ดร้อยประมาณแปดร้อยนะหน้านี้
ไม่ใช่ผมน่าเดินไปปาดแม่งเลยวะผมโคตรได้เปรียบเลย
ก็ถือว่าไม่แย่นะครับเจ็ดแปดร้อยขึ้นไปนี่ถือว่าโอเคแล้วเปิดไปเจ็ดครั้งได้สามตัวนะครับเริ่มเกลือแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มเกลือแล้วไปกันต่อครับ
บอย Cookierun ครับ
ไปกันต่อ ลุ้นได้ครับ
เท้าสอง ทะลุประตู
และมาแล้ว
เสียงเท้าผมได้ยินแล้วซ้าย
เปิดแปดมาสี่ครับ
ตัวขวาอยู่บ้านขวาผมได้ยินครบแล้ว
ก็ถือว่าครึ่งครึ่งครับ
คือผมคิดว่า ผมอ่ะ ให้ตัวซ้ายกดดันประมาณนั้น
แวมไพร์
ครบละมันอ้อมซ้ายอ้อมขวามาตัว
กูมีครบแล้วนี่มึงก็จะส่งให้กูแล้ว
กลางกลางจะรักไก่ฆ่าตัวขวา
เห็นนะ เกมมันกวนส้นตีนคนดูเกมมันกวนส้นตีนมันเป็นอย่างเงี้ยเกมมันเป็นอย่างงี้เว้ยอยากจะย่ำหน้าแม่งเหมือนกันนะบางทีอ่ะ ก็อย่างน้อยก็ได้ได้ epic เยอะนะ epic น่าจะได้เยอะนะโหถ้าไม่ได้ตัว epic คืออย่างแห้งเลยนะ ดูดิคนดู ไม่มีตัวเลยครับเป็นเศษ mileage หมดเลยคือถ้าไม่ได้อ่าแวมไพร์มานี่คือแห้งนะอันนี้ก็ถือสำหรับผมถือว่า fail นะครับโอเค แปดได้สี่ต่อไปอันที่เก้า นะครับ Let's go
อ่ะกูลืมโดด
เราจะเปิดสิบสองโลแล้วกันแต่ละคลิป
ทำงานเลย
นะ
บอลสวัสดีครับ
สิบสองโลแต่ละคลิป ได้กี่ตัว <coughs> อันนี้ก็เจ็ดร้อย
บอล
แปดร้อยครับถือว่าโอเคไม่แย่ครับเก้าได้สี่นะรอบนี้รอบที่สิบแล้วไมเลทได้มา หกพัน แล้วนะคุณผู้ชม อ่ะ มาว่ะเฮ้ยค่าเฉลี่ยเปิดสองได้หนึ่งถือว่ายังดีอยู่ครับ เปิดสองได้หนึ่งนี่ถือว่ายังดีอยู่เลยนะฮะ แล้วได้มาถึงสองครับ คุณผู้ชมเปิดสิบได้ไปหกครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ เฮ้ยที่รอบนี้คุ้มจัดจัด epic สองแล้ว rare สองนี่ถือว่า the best ครับโอ้โหแล้วเศษ epic มาอีกหนึ่งครับ
แล้วบอยนะ
เศษ epic มาอีกหนึ่ง
อ๋อโซโล่อยู่ครับ
เศษ rare ครับ <coughs> และเป็น เอ้ยรถเหตุโอเคนะตัวที่แบบยังไม่ผมยังไม่มีโอเคแต่ว่าเห็ดมันมันไม่อยู่ในสายสัมพันธ์อะความสัมพันธ์นะตอนนี้นะเพื่อไม่ครบมั้งเพราะมันพิษ
Shot นะครับวิธีการฝึก first shot
และ
ต้องไปยิงพวก
มิ้นไปมิ้นช็อกโก้ไป
fencing แล้วที่พี่เคยฝึกอะ
มิ้นช็อกโก้ไป
snap ซ้าย snap ขวาประมาณนั้นนะ
โอ้โหเป็นทับทิมนะ เป็นทับทิมนะครับ
first shot มันฝึกได้ครับ
ก็อันนี้พันห้าเลยนะครับได้ประมาณพันห้าพันหกเลยอันนี้ถือว่าคุ้มนะเปิดไปสิบได้หกก็เหลืออีกสองครั้งนะสำหรับ
ไม่ได้แบบไว
อี พี หนึ่งนะครับคุณผู้ชม ไป อุ้ยมันมาว่ะเฮ้ยเฮียดึกๆก็ดุเบลดมันไม่หรอกที่ผ่านมากูเปิดดึกๆไม่เห็นได้เลยวันนี้แค่ดวงดีเฉยๆ เออ เปิดไปสิบเอ็ดได้เจ็ดครับ
ใช่ในการเหลือสองคนที่เหลือกลับบ้านไปแล้ว
มาแลหนึ่งตัวน้าบอยหนูขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมแล้วจะไม่ขอเลยบอกพี่กินหน่อยว่าหนูนะคะได้ครับกิน
ฮะ
น้องในช่องกูบอกเป็นควยอะไร
อะไร
น้องในช่องกูพิมพ์บอกพี่กินเป็นควยอะไรครับ
เออมึงคุยอะไรอะ
เออเอาดิ โอเค ไปกันต่อครับ ล้อเล่นล้อเล่นเขาฝากให้กูบอกรักมึง
อ๋อ
<laughs> กูกวนตีนเฉยๆ
ไอ้สัตว์ กูอยากชอบเลย รักใช่ไหมครับ เย้
ผู้ชายนะ กิน
ฮะ
ผู้ชายนะ
ฮะ
ผู้ชายนะ
ผู้ชายก็ได้แล้วแบบน้องชายไง
โอเค เอ้า ได้เหรออ๋อหมดแต่โฟกัสเรื่องไอ้กีนลืมไปเลย
เออใช่ใช่
โอเค ก็ได้ไปทั้งหมด แปดร้อย พันสองนะครับรอบนี้ได้พันสองนะคุณผู้ชมโลสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับคุณผู้ชมโลสุดท้ายของ อี พี นี้นะถ้าได้คือดวงดีจัดนะครับสำหรับวันนี้ถ้าได้คือดวงดีจัด
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย สิบสองได้แปดอะยังเอานะฮะเอาละกูว่าชั่วโมงเนี้ยคนที่ดูสดกูตอนเนี้ย
เฮีย
เฮ้ยพี่บอยแม่งเอาอ่ะเฮ้ยแม่งแจกเว้ยเฮ้ยเปิดหน่อยเว้ยเฮ้ยแล้วมึงก็ไปเปิดสักสองสามหมื่นเพชรแล้วมึงก็หมดตัว
ไม่ใช่โคตรเฮีย
เออ มึงไม่รอดหรอก วันนี้ดวงมาครับ
ว่า
โอเคเลยนะสิบสองได้แปดนะครับ รถนมรัวๆนินจา
ปฏิหารย์ เยี่ยว
ก็ได้มาประมาณพันหนึ่งอ่าเกือบเกือบพันหนึ่งแล้วกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี หนึ่งนะครับ ก็เปิดไป สิบสอง ครั้งนะครับ ถือว่ามากมายก่ายกองนะคุณผู้ชม เยอะจัดเลยนะครับสำหรับผมถือว่านี่น่าจะเยอะสุดแล้วมั้งตั้งแต่เปิดมานะ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม Subscribe ผมใน YouTube ก็จะ สี่แสน แล้ว เอาหน่อยเว้ยใน YouTube อย่าไปยอมทวิตครับเพราะว่าทวิตผมตอนนี้นะครับก็เข้ามาดูสดกันได้นะครับโอ้จะสี่แสนแล้วเหมือนกันนะครับสี่แสนแล้วเหมือนกันนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี สองนะครับผมสวัสดีครับน้ำลายกระเด็นเลยเจอกันครับ